มาก เป็น เป็นที่ เป็นที่น่านับถือและน่ายกย่องน่าเป็นเอาเป็นแบบอย่าง เพราะว่า ผมยังชื่นชอบในตัวท่านแล้วก็อธิษฐานเผื่อ เพราะว่า ทุกๆคนต่างก็รักและดูแล เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ในยาม ทุกข์ยากลำบาก ในยามเจ็บป่วย เราดูแลซึ่งกันและกัน ขอเชิญ แม่สาว ครับที่จะเป็นคำพยานดีๆ ที่หนุนใจพี่น้อง เดินแบบนี้ก็ยังสง่างามอยู่
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงอนุญาตให้เกิดกับตัวข้าพเจ้า เออ ขอเล่าก่อนนะคะ เมื่อเมื่อวันที่สิบเอ็ด มีนาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าก็ตื่นขึ้นมาทำงานของตัวเองปกติเนาะ เอ่อที่ร้านจะเปิดขายอาหารตามสั่ง ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่ ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่ามีอาการปวดหัวปี๊ดขึ้นมา แล้วก็อาการนั้นก็หายไป ข้าพเจ้าก็ไปทำ อาบน้ำอาบท่าเตรียมของขายของจน จนจนถึงเที่ยง ก็ไม่มีอาการปวดหัวซ้ำขึ้นมาอีก ก็เลยได้โทรไปหาลูกบอกว่าแม่ปวดหัวนะวันนี้รู้สึกมีความปวดหัว เขาก็บอกให้ไปหาหมอที่คลินิกที่รับยาอยู่ประจำ ก็ไปไปหาหมอตอนตอนประมาณบ่ายสาม ไปแล้วทีนี้หมอที่คลินิกอ่ะเขาบอกว่า คุณป้าต้องไปโรงพยาบาลเลยนะคะผมจะต้องออกใบส่งตัวให้ไปโรงพยาบาลวันนี้เลยไม่งั้น ไม่ได้แม้แต่ค้างคืนเดียวก็ไม่ได้ไปพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ต้องไปวันนี้เลย ข้าพเจ้าก็ไปตามที่ ที่หมอที่คลินิกสั่งเนาะ ไปถึงโรงพยาบาลปลวกแดง เอ่อก็ก็ได้ไลน์บอกอากล้อง กับอาลูกหยี ลูกอากล้องกับอาลูกหยีเขาก็ไปรออยู่โรงพยาบาลกว่าจะไปถึงก็ประมาณหกโมง ก็ไปถึงโรงพยาบาลแล้วก็ นั่งรอกว่าหมอจะได้ตรวจจะได้อะไรเนาะ สี่ทุ่ม สี่ทุ่มนะพี่ก้องเนาะ สี่ทุ่มก็ได้ เข้าไปทำทีทีสแกนสมอง ทำเสร็จคืนนั้นหมอบอกว่า ต้องเฝ้าดูอาการห้อง ไอ ซี ยู อยู่สักสามคืน เพราะว่าไม่ไม่งั้นหมอไม่มั่นใจกลัวว่าอาการอื่นมันจะแทรกซ้อนขึ้นมาด้วย เป็นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วก็ นอนอยู่ที่นั่นก็คืนหนึ่งแล้วก็ เช้าขึ้นมา หมอก็พาไปทำซีทีสแกนซ้ำอีกโดยการฉีดสีเข้าไปด้วยเพื่อที่จะได้รู้ว่า เส้นมันบวมพร้อมปีกที่จะแตกหรือเปล่า ก็ ก็ตอนเช้านั้น หมอก็ดูอาการเขาบอกว่า เส้นเส้นประสาทมันบวมพร้อมที่จะแตกแล้ว เขาก็เลยไม่ให้นอนที่นั่นถึงสามคืนเพราะว่าเขาอ่ะไม่มีไม่มีศักยภาพไม่มีเครื่องมือในการทำตรงนั้น เขาก็เลยส่งตัวข้าพเจ้าต่อไปที่ระยอง สี่โมงเย็น จากวันที่สิบเอ็ด ส่งวันที่สิบสองส่งตัวไประยอง ก็ไปถึงระยองก็สี่โมงครึ่งเนาะตอนเย็นตอนบ่าย ก็หมอที่นั่นก็รับ รับรับเคสนี้เอาไว้แต่เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เป็นการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า เขาน่ะรู้จักอาจารย์หมออยู่ที่จุฬา เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะขอขอโทรไปถามหมอที่จุฬาดูก่อนว่าเขารับเคสนี้ไหม ขอเวลายี่สิบนาที เขาก็โทรไปหาหมอที่จุฬาเนาะ ปรากฏว่า พอสักประมาณยังไม่ทันถึงยี่สิบนาทีหรือกับยี่สิบนาทีเขาก็มาบอกว่า คุณหมอรับเคสนี้ที่ที่จะผ่าตัดส่งคนไข้ไปได้เลย ขอบคุณพระเจ้าที่ตรงนั้นคือเป็นการจัดเตรียมอะเนาะโดยที่เราก็ไม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับเราแต่ก็ไม่มีอาการปวดหัวอีกเลยจากตรงนั้นมาแค่ความดันสูงอย่างเดียวความดันสองร้อยกว่า ก็ เช้าขึ้นมา เช้าขึ้นมาวันที่สิบ สิบ สิบ สิบสี่ เขาก็ส่งตัว ส่งตัวไปจุฬา ก็ไปถึงก็ไปไปจากระยองประมาณเจ็ดโมงครึ่งก็ไปถึงนนประมาณสิบโมงก็รอรอความดันลดอย่างเดียว เพราะว่าหมอฉีดยาความดันสี่ห้าเข็มถึงจะลดลงถึงจะเข้าห้องผ่าตัดได้แล้วก็ได้ได้เข้าห้องผ่าตัดก็ประมาณ ประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่ง ก็ขอบคุณพระเจ้าก่อนเข้าห้องผ่าตัดเรายังมียังมีใจที่ตรงนั้นว่า ก็อธิษฐานกับพระเจ้าเนาะเพราะว่า ลูกขอฝากชีวิตของลูกไว้กับพระเจ้าแล้วก็ฝากความเจ็บปวดทั้งหมดไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงแบกรับความเจ็บปวดของลูกไว้ด้วย ก็ ลูกชายก็ไปรอส่งที่ห้องหน้าห้องผ่าตัดเนาะแล้วก็เข้าห้องผ่าตัดไปก็สามทุ่มครึ่งก็ ออกมาจากห้องผ่าตัด ตีสอง หมอหมอบอกว่าถ้าว่า ก่อนก่อนที่จะฉีดยาสลบเราเนาะบอกว่า ถ้าไม่มีอาการใดแทรกซ้อนอ่ะหมอจะเรียกให้ฟื้นในห้องผ่าตัดเลย ก็ขอบคุณพระเจ้าตีสองที่ออกมาหมอเรียกให้ฟื้นจากนู่นเลย แล้วก็ไม่มีอาการรู้สึกว่าจะปวดหัวจะอะไรเลยก็ปกติเหมือนเหมือนเหมือนผ่าตัดไส้ติ่งกับพี่น้อง <laughs> อย่างนี้น่าจะยังเจ็บกว่านั้นในความรู้สึกว่าเราไม่เจ็บอ่ะ แล้วก็เช้าขึ้นมาอาจารย์หมออาจารย์หมอประกิตคนที่ผ่าตัดนะเขาก็มาเยี่ยมเขาบอกเดี๋ยวนะวันนี้ต้องต้องต้องฉีดสีดูดูไอ้เส้นที่เขาหนีบเอาไว้นะมันโอเคไหมมันดีไหมมันออกมาสวยไหมอย่างเงี้ยเช้ามาเขาก็พาเข้าไปห้องไปฉีดยาชาแล้วก็ฉีดสีก็ไปดูพอตอนบ่ายแกก็มาเยี่ยมอีกแกบอกว่าป้าหายแล้วเนาะเส้นอะออกมาสวยมากเลยที่ว่าเขาหนีบเขาไอ้นั่นเอาไว้อะที่ผ่าตัดปรากฏว่าจากตรงนี้มาตรงนี้ยี่สิบเอ็ดเข็มกับพี่น้องแล้วก็ไม่มีความเจ็บปวดตรงนั้นที่ผ่ามาเมื่อวันที่สิบสี่จากวันนี้วันที่ยี่สิบเนาะก็เดือนกับหกวันก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทำให้ร่างกายเราฟื้นตัวได้เร็วมากโดยไม่ต้องทำกายภาพบำบัดโดยที่ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยแค่เราได้มาอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้าพระเจ้าก็ได้มาอยู่ในที่โรงทานนะคะพักอยู่ที่นี่เพราะว่ามีทั้งลูกฝ่ายวิญญาณสองคนอันนี้ผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชาย <laughs> ไอ้ส่วนคนโน้นเป็นผู้ชาย <laughs> ก็กลางคืนก็นงนุชคอยดูแลกลางวันก็กล้องมาดูแลค่ะเพราะว่าเราอยู่ห่างจากลูกเนาะลูกอยู่พัทยาลูกทำงานอยู่แต่เขาก็มาแวะเวียนมาบ่อยแหละก็ขอบคุณพระเจ้าตรงนี้ถึงความเชื่อของเราขอแค่เราเชื่อว่าพระเจ้ารักษาเราได้พระเจ้าพระเจ้าให้เราให้เราหายได้ไม่ว่าเหตุการณ์ใดก็ตามที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดพระเจ้าก็จะรับรองเราในทุกๆเหตุการณ์นั้นขอแค่ความเชื่อแค่นั้นค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณพระเจ้า
เป็นคำพยานที่กินใจผมมาก เพราะว่าทุกอย่างก่อให้เกิดการถวายเกียรติแด่พระเจ้า ไม่ว่าเราจะเจ็บป่วย สิ่งเหล่านั้นเราได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น เพื่อให้เรานั้นได้มีความไว้วางใจพระเจ้าในทุกเรื่องทุกขั้นตอนที่พระเจ้าจัดเตรียมเอาไว้ ผมยังแบบรู้สึกขนลุก แล้วก็เห็นแม่สาวหายดี หายสนิท แล้วแบบเป็นการอัศจรรย์ที่ผมเห็นแล้วต้องสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า แล้วก็มีบทเพลงดีๆ เพลงพิเศษที่เราจะได้รับฟังกันจากสุดสวยของเรา สวยที่สุดใน
ในสามโลก
อะ
เขายังไม่ได้เรียกชื่อเลยเขายังไม่เรียกชื่อเลยเขาบอกแค่ว่าสวย
เฮ้ย สวยสวยที่สุดใน ในคริสตจักร ทุกคนก็ว่าน่ารักทุกคนก็ว่าสวยน้ำน้ำใจก็สวย ครับขอเชิญน้อง ลูกหยีคนสวย ร้องเพลงพิเศษ ใจจดใจจ่อมาแล้ว
ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะพี่โอปอเรียกชื่อถูกด้วย พอพี่โอปอบอกว่ามีน้องคนสวยมาร้องเพลงพิเศษหนูก็มั่นใจได้เลยว่าหนูเอง <laughs> ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งขึ้นมาโดยเฉพาะหนูนะคะที่สวยนะคะหนูก็จะชื่นชมยินดีในจุดนี้นะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ วันนี้ก็จะมาร้องเพลงถวายเกียรติพระเจ้าแล้วก็มาหนุนใจพี่น้องนะคะ แล้วก็หนุนใจตัวเองด้วย <laughs> เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ หลายๆคนแล้วก็รวมถึงตัวข้าพเจ้าเองนะคะ ก็ได้เผชิญกับความทุกข์ยากลำบากที่หลายๆเรื่องก็ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยตัวเอง ต้องได้รับการหนุนใจจากพี่น้อง ได้รับการอธิษฐานเผื่อค่ะ แล้วก็ได้ไปเปิดฟังบทเพลงนี้ค่ะ ซึ่งคนแต่งเพลงก็เป็นคริสเตียนค่ะ เขาก็ได้กล่าวถึงพระคำหนึ่งถึงการที่พระเยซูนั้นทรงมาล้างเท้าสาวก สาวกก็ตกใจแล้วก็ทำทำไม พระเยซูทำทำไม ท่านเป็น ท่าน ท่าน ท่านทำแบบนี้กับสาวกทำไม พระเยซูก็บอกเราว่า ในวันนี้เจ้ายังไม่รู้ แต่ในอีกอนาคตข้างหน้า เจ้าจึงจะรู้ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ ก็จะมีพระคำนะคะ พระคำหนึ่งนะคะ ในมัทธิวนะคะ บทที่ ยี่สิบหก ข้อที่ สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า จึงตรัสกับพวกเขาว่าใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตาย จงอยู่ที่นี่และเฝ้าระวังไปกับเรา แล้วทรงดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่งก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่า โอ้พระบิดาของข้าพระองค์ ข้าเป็นได้ ขอให้ถ้วยนี้เลื่อนไปจากข้าพระองค์เถิด แต่อย่างไรดีก็อย่าให้เป็นไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์ แต่ขอให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิด ขอบคุณพระเยซูนะคะ ที่พระองค์นั้น ทรงยอม พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่าพระองค์มาเพื่อไถ่เรา พระองค์ทรงยอมเจ็บปวด และพระองค์ทรงยอมทุกข์ทนเพื่อไถ่บาปให้กับพวกเราทุกคน การที่พระองค์ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน พระองค์มิได้ทำเพื่อตัวเอง แต่พระองค์ทำเพื่อพวกเราทุกคน ทำให้เรานั้นที่ซาบซึ้งถึงความรักของพระองค์ ค่ะ ในเวลานี้ถ้าพี่น้องบางคนที่กำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนะคะ ก็อยากให้เพลงนี้หนุนใจนะคะ แล้วเราจะผ่านไปด้วยกันโดยความรักของพระเจ้าค่ะ ต้นไม้เมื่อเจอพายุกิ่งก้านก็คงอ่อนล้า ลมที่โหมกระหน่ำกับพัดและพา เมล็ดกระจายออกไป เมื่อย้อนมองดูชีวิตกับเรื่องที่เคยผ่านมา ความทุกข์ลำบากกับพัดและพา เอาเรื่องดีๆเข้ามา อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเองว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือช่วงเวลาที่มันล้ำค่าให้เรียนรู้และได้เข้าใจ หากย้อนเวลาไปเลือกได้ไหม จะไม่ขอเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะถ้าไม่มีวันนั้น ตัวฉันก็คงไม่เข้าใจ มาสักแค่ไหนบาดแผลก็มีวันหาย มีแค่ร่องรอยคอยเตือนหัวใจ ว่าฉันเดินมาอย่างไร ความทุกข์ที่ผ่านเข้ามาไม่ช้าก็คงผ่านไป วันที่ลำบากหวานด้วยน้ำตา สุดท้ายคือความสุขใจ อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเองว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือช่วงเวลาที่มันล้ำค่าให้เรียนรู้และได้เข้าใจ หากย้อนเวลาไปเลือกได้ไหม จะไม่ขอเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะถ้าไม่มีวันนั้น ตัวฉันก็คงไม่เข้าใจ ไม้เมื่อเจอพายุกิ่งก้านก็คงอ่อนล้า
ขอดูกราฟพี่
ลมที่โหมกระหน่ำกับพัดและพา
ดูกราฟดูกราฟ ดันสีเขียวกลับมา
เมล็ดกระจายออกไป
อ่า
เมื่อย้อนมองดูชีวิตกับเรื่องที่เคยผ่านมา
อันบนบนสุดพี่บนสุดเลื่อนเลื่อน ย้อน
ความทุกข์ลำบากกับพัดและพา
บนสุดบนสุด เลื่อนไม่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  ดันจอขึ้นไออันที่เป็นสีเขียวอ่ะดัน
เพราะเรื่องดีๆเข้ามา
ดันไปทางซ้าย
อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเองว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือช่วงเวลาที่มันล้ำค่าให้ได้รู้และได้เข้าใจ หากย้อนเวลาไปเลือกได้ไหมจะไม่ขอเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะถ้าไม่มีวันนั้นตัวฉันก็คงไม่เข้าใจ
เอาเนี่ยดีขึ้นแล้วเนี่ย
เจ็บช้ำมาสักแค่ไหนบาดแผลก็มีวันหายมีแค่ร่องรอยคอยเตือนหัวใจ ว่าฉันเดินมาอย่างไร ความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา
เก่งครับร้องได้
ไม่ช้าก็คงผ่านไป วันที่ลำบากกว่าด้วยน้ำตาสุดท้ายคือความสุขใจ อยากย้อนเวลาไปบอกตัวเองว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือช่วงเวลาที่มันล้ำค่าให้ได้รู้และได้เข้าใจ หากย้อนเวลาไปเลือกได้ไหมจะไม่ขอเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะถ้าไม่มีวันนั้น ตัวฉันก็คงไม่เข้าใจ หากย้อนเวลาไปบอกตัวเองว่าความทุกข์ที่ผ่านเข้ามา คือช่วงเวลาที่มันล้ำค่าให้ได้รู้และได้เข้าใจ หากย้อนเวลาไปเลือกได้ไหมจะไม่ขอเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะถ้าไม่มีวันนั้นตัวฉันก็คงไม่เข้าใจ เพราะถ้าไม่มีวันนั้นวันนี้ก็คงไม่เข้าใจ ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราบอกเรื่องนี้กับพวกท่านเพื่อท่านจะได้มีสันติสุขในเรา ในโลกนี้ท่านจะประสบความทุกข์ยาก แต่จงมีกระ ขอโทษค่ะ แต่จงมีใจกล้าเถิด เพราะว่าเราชนะโลกแล้ว ขอบคุณพระองค์นะคะ เพราะพระองค์ทรงเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน ทำให้เรานะคะที่จะมีชัยชนะนะคะ เพราะพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือความตาย เราก็มีชัยชนะเช่นเดียวกันกับพระองค์ค่ะ ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ให้บทเพลงนี้นะคะ ที่จะมาหนุนใจพี่น้องแล้วก็หนุนใจตัวข้าพเจ้าเองนะคะ ที่จะสามารถเผชิญปัญหาได้แล้วก็เรียนรู้กับมันนะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับบทเพลง เวลาเวลาที่ลูกๆอ่ะร้องร้องเพลงในวันพ่อวันแม่เนาะ แล้ว เราตั้งใจร้องแล้วเวลา เวลาพ่อแม่เห็นพ่อแม่ ได้ฟัง น้ำตาตื้นตันอยู่ในหัวใจว่าเขาร้องให้เรา พระบิดาพระเจ้าพระเจ้าของเราก็เป็นเช่นนั้นก็ฟังเรา พระองค์ฟัง เราจากหัวใจของเราก้นบึ้งในจิตใจของเราว่าเราเป็นยังไงเราทุกข์ใจขนาดไหน พระองค์ฟังเราอยู่กับเราทุกเวลา เพราะว่าเรามีปัญหาเราถึงได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าใช่ไหมครับ
อาเมน
เราเห็นปัญหาเราเราเห็นปัญหาที่มันหนักๆในชีวิตเราเราถึงได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้าเกิดปัญหาไม่เกิดเราจะรู้ได้ไงว่าพระเจ้านั้นช่วยเหลือเราได้
อาเมน
ต่อไปครับจะเป็น คำพยาน จาก ผมก็ไม่เคยได้ยินคำพยาน
ว่าจะมายืนรอแล้ว มันใช่เราไหมนะ <laughs> ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ เราวันนี้เห็นพี่โอปอเขาบอกว่า อาจารย์วันนี้มีคนที่จะขึ้นไปเป็นพยานแค่สองคนเอง ก็เลยตอนแรกเราก็คิดว่าถ้าขึ้นมาเป็นพยานสองคนอาจารย์ต้องเทศยาวแน่เลย ก็เลยบอกถ้างั้นก็ขอเป็นพยาน แต่จริงๆแล้วอาจารย์ก็มีคำพยานอยู่แล้วนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะคะ อยากจะเป็นคำพยานนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งคริสตจักรของเราก็ได้ปิดไปหนึ่งวันก็คือในวันที่สิบสามนะคะ แล้วก็ในวันหยุด เราก็ อาจารย์ก็คิดว่าจะพักผ่อน แล้วก็คิดว่าจะเดินทางกลับไปที่ต่างจังหวัดเพื่อที่จะไป เอาของก็คือเวลาที่เราได้พักผ่อนนะคะ พี่น้องเข้าใจไหมคะว่าเวลาเราได้กลับบ้านเราเหมือนกับมันได้พักผ่อน พักผ่อนทางใจของเรา ถึงแม้เราจะนั่งรถไกล เหนื่อยแต่ใจเรามันมันมันมีความสุขเพราะว่ามันเหมือนกับได้พักได้กลับไป เห็นต้นไม้เห็นความเขียวสดของต้นไม้ช่วงนี้ฝนก็ตกนะคะแล้วก็มีทั้งผักหวานไข่มดแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเมื่อคริสตจักรเนี่ยปิดวันที่สิบสามใช่ไหมคะอาจารย์ก็มีความตั้งใจว่าจะลงมาหนุนใจกลุ่มเซลล์ที่ปลวกแดงสองวันทั้งวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสแล้วก็ที่แครายก็ปิดด้วยเหมือนกันเราก็เลยทำเซลล์แบบเต็มที่เต็มกำลังแล้วเราก็เหนื่อยเหนื่อยจนลืมไปว่าในวันที่ ยี่สิบ ที่พอเราเปิดโบสถ์มาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นวันอีสเตอร์ เสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ลืมไปเลยเรื่องเรื่องการเตรียมการเพราะว่าทุกปีเนี่ยอาจารย์ก็จะเหมือนกับจัดเตรียมไว้เพื่อที่จะมอบหมายให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะทำเกี่ยวกับเรื่องไข่ใช่ไหมคะอาจารย์ก็ลืมไปเลยแล้วพอในวันพฤหัสซึ่งเรามากลุ่มเซลล์ที่นี่แหละเราก็จริงๆเราก็ต้องเตรียมการไว้ไว้หน่อยเพราะว่าเราจะต้องหยุดแล้วเราจะไม่ได้เจอกันแล้วแล้วก็เราก็ยังไม่ได้มอบหมายงานเรื่องไข่ให้ใครดูแลเลยปกติลูกหยีเขาก็จะดูแลในเรื่องไข่แล้วอาจารย์ก็จะได้ให้ตังค์เขาไว้ซื้อไข่เพื่อที่จะมาพิมพ์สีใช่ไหมคะแล้วอาจารย์ก็ลืมไปเลยแล้วอยู่ๆ ก็มี น้องคนหนึ่งนะคะที่อยู่แครายเขาก็ส่งไลน์มาอาจารย์ครับขอเบอร์โทรอาจารย์หน่อยครับ เราก็รีบส่งปึ้งไปให้เขาเลยพอส่งไปแล้วเราก็คิดเฮ้ยมันเอาไปทำไม <laughs> ก็เลยตามโทรตามแล้วถามว่าเอาโทรเบอร์โทรอาจารย์ไปให้ใครเขาบอกอ๋อพอดีมีคนสนใจอยากจะถวายไข่ไปที่โรงทานนะครับ พี่น้องเราขอบคุณพระเจ้ามากๆแล้วอยู่ๆนะคะพระเจ้าก็จัดเตรียมไข่ไว้ให้กับเราหกร้อยฟองอาเมน ถวายเกียรติพระเจ้าพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เมื่อเราได้รับสิ่งนี้อาจารย์ก็ก็ดึงขึ้นมาเฮ้ยมันตรงกับวันอีสเตอร์พระเจ้าน่ารักไหมคะพี่น้องพระเจ้ารู้แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เราลืมเราหลงลืมแต่พระเจ้าไม่เคยลืมพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่อาเมน พระเจ้ายังอยู่ถึงแม้เราไม่ได้ขอพระองค์รู้ว่ามันมีความจำเป็นหรือพระองค์รู้ว่าเราจะต้องใช้สิ่งนี้และโรงทานเป็นอะไรที่ เราเลี้ยงคนด้วยแล้วก็ทำอาหารด้วยพระเจ้าก็เลยให้มาหกร้อยฟองเลยพี่น้องวันนี้กินไข่พะโล้เต็มๆไปเลยนะคะพี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ที่พระเจ้าทรงเฝ้าดูและพระเจ้าได้มอบสิ่งนี้ให้กับเรา ในขณะที่เรายังไม่ได้ขอเราก็อดที่จะขอบคุณพระเจ้าไม่ได้สำหรับเรื่องนี้จึงมาเป็นพยานขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าค่ะ
ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับไข่พงรู้ว่า วันนี้เราจะมีกิจกรรมกัน หลังจากที่ มีการเทศนาเสร็จครับช่วงเวลาต่อไป จะเป็นการ